ครับหลังจากที่เรา ได้ทำการ select ตัว หมายเลขห้องมานะครับ วิดีโอนี้เราจะ ทำการเช็คสถานะ ของแต่ละห้อง ว่าว่างหรือเปล่า หรือ ไม่ว่างหรือจองนะครับ ก็ ไปที่ส่วนของโค้ดเลย ผมจะประกาศตัวแปรมาหนึ่งตัวแปรก็ ชื่อว่า get status นะครับ แล้ว ให้ เลือกที่ combo box 1 ดับเบิลคลิกลงไปเลยนะครับ เราจะได้โค้ดมาแบบนี้ ทำการเปิด connect แล้วก็ทำการปิดด้วยเพื่อ กันลืมนะครับ เสร็จเรียบร้อยผมจะ เรียกใช้ตัวแปรที่ประกาศเมื่อกี้นะครับก็คือตัวแปร get status select เราจะ select status ใช่ไหม ก็ต้อง มาเลือก field status นะครับก็คือ status ตรงนี้ ตัว field นี้นะครับ copy ไปเลย ก็วาง from tb underscore ตารางของเรานะครับ from จากตารางของเรา where ต่อเมื่อ อะไรต่อเมื่อ หมายเลขห้องนะครับ ก็คือ number room เท่ากับ ตัว combo box ของเรานะ จากนั้นเราก็ ทำการ with cmd Dr.read นะครับ ต่อเมื่อเรา read แล้วเราเก็บค่าไว้ในตัวแปร get string get status นะครับ ขออภัย cstr เนี่ยก็ ย่อมาจาก convert string นะครับ ก็คือแปลง ให้เป็นค่า string ตอนนี้เราทำการ <coughs> ดึงค่า จาก ตัว ดึงค่าจาก field status มาเก็บค่าไว้ในตัวแปร get status นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ลองมาดูนะ ตรงนี้ผมจะใส่เป็น message box ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้เช็คว่า ห้องว่างหรือเปล่านะครับ ก็เราแค่จะ รันดู ขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ ก็ error syntax error in string inquiry expression number room เพราะอะไรเอ่ย มาดู ตรงนี้นะครับ ผมลืมใส่ เครื่องหมายฟันหนูเนี่ย จะ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่า เราต้องจับคู่ให้มันด้วยนะครับคู่นี้ ฟันหนูคู่กับฟันหนูคู่ ฟันหนูเดี่ยว ฟันหนูเดี่ยว แล้วก็ฟันหนูคู่ตัวนี้ปิดตัวข้างหน้านะครับ นะ2 R002 เนี่ยสถานะคือ 2 ใช่ไหมเราดู 002 สถานะคือ 2 นะครับAccess จะซูมอย่างไร ท่านคงเห็นนะครับผมว่า ซูมใน Access ไม่เป็นเหมือนกัน นะครับ แล้วผมจะเลือกดู 004 ก็คือ 1 นะ ตอนนี้เราเก็บค่าไว้ในตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะ เราจะมาทำการเช็ค ผมจะลบตัวนี้ออกกัน ใส่คำสั่ง if นะครับ get status ใช่ไหมเท่ากับ 1 จะกำหนด ถ้าเท่ากับ 1 เนี่ย ก็คือ ให้เป็นห้องว่างนะครับ เท่ากับ ห้องว่าง แล้วจะกำหนดสี นะกำหนดสีห้องว่างด้วย ให้เป็นสีขาว เพราะว่า พื้นหลังผมเนี่ยเป็นสีเขียวแล้ว แล้วก็ ตอนนี้กำหนดห้องว่างแล้ว else if นะครับ else if หรือถ้า เท่ากับ 2 มีค่าเท่ากับ 2 เนี่ย ก็ให้เป็น ผมจะก๊อปตรงนี้เลยนะ เพื่อเป็นการเสียเวลา เลข 2 เนี่ยจะใส่เป็นห้องไม่ว่างนะ แล้วจะใส่ให้เป็นสีแดง เท่ากับ 3 จองเนี่ยผมจะใส่เป็น yellow นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เราก็ รัน เราก็ดู สถานะนี้ด้วยนะ 1 ผมจะเลือกห้องที่ 2 นะครับ ปึ๊บนะห้องที่ 2 เลข 2 ห้องไม่ว่างนะครับห้องไม่ว่างนะ ผมจะเลือกห้อง 4 ห้อง 4 เนี่ย ก็คือ 1 ก็คือว่างนะครับห้องว่าง แล้ว ห้องที่ ห้องอะไรเนี่ยงงห้องที่3ห้องที่3จองอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ การเช็คสถานะเราก็นำไป ปรับเปลี่ยน โค้ดส่วนนี้เนี่ย ก็นำไปปรับเปลี่ยนใช้กับตัวอื่นได้นะครับ โอเควันนี้ก็จบวิดีโอการ เช็คสถานะห้องบายก้อนนะครับสวัสดีครับ